ธนัญชานิสูตร ข้ออ้างของผู้ประมาท จากพระไตรปิฎกเล่มที่ สิบสาม มัชฌิมนิกาย มัชฌิมปัณณาสก หลวงพ่อยิ้มสาธยายธรรม เจริญพรเหล่าสาธุชนผู้มีจิตเลื่อมใสในธรรม ความเป็นจริงของปุถุชนนั้น แม้จะประกาศตนเป็นอุบาสกแล้ว แต่หากขาดความเพียรและความเข้าใจที่ถูกต้อง ก็อาจย่อหย่อนในการปฏิบัติ และหาข้ออ้างให้กับการกระทำผิดของตนได้ พระธรรมเทศนาที่อาตมาจะนำมาสาธยายในวันนี้ จะแสดงให้เห็นถึงกรณีเช่นนั้น มีชื่อว่าธนัญชานิสูตร คำนี้อ่านว่าธนัญชานิสูตร ซึ่งมาจากนามของธนัญชานิพราหมณ์ ผู้เป็นตัวเอกของเรื่อง หัวใจของพระสูตรนี้คือการสนทนาธรรมระหว่างท่านพระสารีบุตรกับธนัญชานิพราหมณ์ ผู้ซึ่งอ้างความจำเป็นในการเลี้ยงดูครอบครัว มาเป็นเหตุผลในการเบียดเบียนผู้อื่นและประพฤติอธรรม เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในสมัยที่ท่านพระสารีบุตรได้ทราบข่าวว่าธนัญชานิพราหมณ์ผู้เป็นอุบาสกกำลังเลี้ยงชีพด้วยวิธีการที่ไม่เป็นธรรม ท่านจึงได้เดินทางไปตักเตือนและตั้งคำถามขึ้นว่า ดูกระท่านธนัญชานิ ท่านยังเป็นผู้ไม่ประมาทอยู่หรือ ธนัญชานิพราหมณ์ก็ได้ตอบอย่างภาคภูมิใจในข้ออ้างของตนว่า ข้าแต่ท่านพระสารีบุตรผู้เจริญ ข้าพเจ้าจะประมาทได้อย่างไร ในเมื่อข้าพเจ้ามีภาระมากมายที่ต้องทำ คือต้องเลี้ยงดูมารดาบิดา บุตรภรรยา และบริวารทั้งหลาย ท่านทั้งหลายลองจินตนาการตามนะ ข้ออ้างของธนัญชานิพราหมณ์นี้ เปรียบเสมือนคนขับรถที่ขับฝ่าแดงแล้วอ้างกับตำรวจว่า ผมรีบไปส่งลูกที่โรงเรียน แม้เจตนาที่จะไปส่งลูกจะเป็นสิ่งที่ดี แต่การกระทำที่ผิดกฎจราจรนั้นก็ยังคงเป็นความผิดอยู่วันยั่งค่ำและอาจสร้างอันตรายร้ายแรงให้ทั้งตนเองและผู้อื่นได้ฉันใด การอ้างความจำเป็นในการเลี้ยงดูครอบครัว เพื่อไปเบียดเบียนผู้อื่น ก็ไม่สามารถลบล้างบาปกรรมที่ทำลงไปได้ฉันนั้น นี่คือตัวอย่างที่หนึ่ง ท่านพระสารีบุตรจึงได้ชี้ให้เขาเห็นความจริงข้อนี้ โดยถามกลับไปว่า ดูกระท่านธนัญชานิ บุคคลผู้ประพฤติอธรรมเพราะต้องเลี้ยงดูมารดาบิดา เมื่อตายไป นายนิรยาบาลจะปราณีเขาไม่ ธนัญชานิพราหมณ์ก็ยอมรับว่า นายนิรยาบาลย่อมไม่ปราณี และจะจับเขาโยนลงนรกตามกรรมของเขา ท่านพระสารีบุตรจึงได้ชี้ให้เห็นว่า ในเมื่อยังมีหนทางในการเลี้ยงชีพโดยธรรมอยู่ เหตุไฉนท่านจึงละเลยหนทางนั้นเสียเล่า การกระทำของธนัญชานิพราหมณ์นั้น ก็เปรียบเสมือนนักธุรกิจที่สร้างโรงงานปล่อยสารพิษลงในแม่น้ำแล้วอ้างว่าต้องทำเพื่อจ้างงานคนในชุมชน แม้การจ้างงานจะเป็นเรื่องดี แต่การทำลายสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของคนส่วนรวมนั้น เป็นบาปกรรมที่ยิ่งใหญ่กว่า ในที่สุดเขาก็ต้องรับผิดชอบต่อผลเสียที่เกิดขึ้นฉันใด การทำชั่วเพื่อเลี้ยงคนไม่กี่คน แต่เบียดเบียนคนจำนวนมาก ก็ย่อมเป็นกรรมหนักที่ต้องชดใช้ฉันนั้น นี่คือตัวอย่างที่สอง ต่อมาไม่นานธนัญชานิพานได้ล้มป่วยหนักลง ท่านพระสารีบุตรได้ไปเยี่ยมอีกครั้ง และได้แสดงธรรมนำจิตของเขาให้ระลึกถึงภพภูมิที่ประณีตขึ้นไปเป็นลำดับ ตั้งแต่มนุษย์ เทวโลกจนถึงพรหมโลก เมื่อจิตของเขาน้อมไปในพรหมโลก ท่านจึงได้แสดงพรหมวิหารสี่อันเป็นหนทางไปสู่พรหมโลกให้เขาฟัง ธนัญชานิพราหมณ์ได้ตั้งจิตไว้ในพรหมโลกและสิ้นใจลง ได้ไปบังเกิดในพรหมโลกตามที่ตั้งจิตไว้ แต่เมื่อท่านพระสารีบุตรกลับไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค พระองค์กลับตรัสติเตียนว่า ดูกระสารีบุตร เหตุไฉนเธอจึงได้แนะนำให้ธนัญชานิพราหมณ์ตั้งอยู่ในพรหมโลกซึ่งเป็นธรรมที่ยังต่ำอยู่ แล้วละเลยกิจที่ควรทำยิ่งขึ้นไปเล่า การกระทำของท่านพระสารีบุตรในครั้งนี้ ก็เปรียบเสมือนครูสอนว่ายน้ำที่ช่วยให้ลูกศิษย์ลอยคออยู่ในสระเด็กได้สำเร็จ แล้วก็ปล่อยเขาไว้แค่นั้น แม้การลอยคอในสระเด็กจะปลอดภัยจากการจมน้ำตายในเบื้องต้น แต่ก็ยังไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดของการเรียนว่ายน้ำ ครูที่ประเสริฐกว่า ย่อมต้องสอนให้เขาว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรแห่งวัฏสงสารไปให้ถึงฝั่งคือพระนิพพานชั้นใด การที่แนะแนวทางปฏิบัติก็ควรจะมุ่งไปสู่เป้าหมายให้ถึงที่สุดฉันนั้น นี่คือตัวอย่างที่สาม พระสูตรนี้จึงให้ข้อคิดแก่เราว่า ความกตัญญูเป็นธรรมอันประเสริฐ แต่ความกตัญญูนั้นต้องตั้งอยู่บนธรรมด้วยนะ การเลี้ยงดูบุพการีที่ดีที่สุด คือการเลี้ยงดูท่านด้วยปัจจัยที่ได้มาโดยสุจริต และที่สำคัญที่สุด คือการชักนำท่านให้ตั้งมั่นในสัมมาทิฏฐิ นั่นแหละ คือการตอบแทนคุณที่ประเสริฐที่สุด เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ เจริญพร